สำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับท่านต้องใจเย็น มีการเรียนรู้มีแนวทางค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วโอกาสก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจะพบการเปลี่ยนแปลงยกระดับ พัฒนาชีวิตตัวเองให้ก้าวสู่จุดของความสำเร็จมั่งคั่งและโอกาสของการเงินก็จะตามมาครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวง คนราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตก็มาดูกันเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย คนราศีสิงห์นะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีสิงห์ก็มาดูได้เช่นเดียวกัน ส่วนคนที่ อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับก็แอดไลน์เข้ามาตรงนี้นะครับที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับสอบถามพูดคุยได้ครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันว่าดวงคนราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรัก อุปสรรค แนวทางชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เริ่มจากเรื่องที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของงานนะครับเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไร เริ่มจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ Devil Devil คือ สิ่งที่เข้ามาแทรกแซง กลายเป็นอุปสรรคกลายเป็นปัญหาได้นะครับ ซึ่งก็จะเข้ามาเป็นระยะ นะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์นะครับ ในเรื่องของการทำงานการติดต่อการเจรจาข้อตกลง ทั้งหลายเกี่ยวกับการงานนี้นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับท่านต้องรอบคอบอดทนใจเย็นๆตรวจสอบดีๆเพราะว่าอาจจะมีบางงานมีเบื้องหลังที่มันไม่ชัดเจนมีการปกปิดข้อมูลด้วยหรืออาจจะมีใครบางคนมีเจตนาไม่ดีด้วยนะครับ ก็ต้องระวังป้องกันดูดีๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น อัศวินถ้วย เรียนรู้แบบ ค่อยเป็นค่อยไป การรอคอยบางครั้งก็อาจจะทำไม่รู้สึกอึดอัด เหมือนกับว่ามันช้านะครับ ก็ต้องหนักแน่นเรียนรู้อย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าสิ่งดีๆก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าบางช่วงเหมือนกับว่าท่านเจอภาวะที่มันชะงักงันอยู่กับที่นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเฮโรแฟนต์ มีดวงผู้ใหญ่ อุปถัมภ์นะครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยแม้ว่าท่านจะเจออุปสรรค แต่ว่ายังมีจุดเด่นคือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ท่านจะมีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองเจอครูบาอาจารย์เจอผู้บริหารที่ให้คำชี้แนะ ให้แนวทาง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วทีนี้ การงานของท่านนะครับก็จะเด่นขึ้นก้าวสู่จุดของความสำเร็จได้รวดเร็วกว่าคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าท่านจะมีทางลัดพิเศษ มีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ และบางคนก็ยังมีเรื่องของบุญกุศลด้วยนะครับก็จะมีกุศลส่งมีวาสนาและก็มี ดวงชีวิตที่มั่นคงขึ้นผ่านอุปสรรคได้ครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สองนะครับนั่นคือเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือเจ็ดถ้วย เรื่องเจ็ดถ้วยนี้เป็นเรื่องอารมณ์นะครับอารมณ์อาจจะมีความหวั่นไหวสับสนในปัญหาของ ชีวิตด้วย ปัญหาของการเงินด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เข้ามาเกี่ยวข้องหวาดกลัววิตกกังวลนะครับแต่ไหนก็ตามก็ต้องจัดการเรื่องความคิดเหล่านี้ให้ได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสองไม้เท้านะครับนี่ก็เริ่ม มีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นนะครับคือมีงาน มีการเดินทางมีการรับงานใหม่ๆมีการสร้างโอกาสให้กับตัวเองและก็เชื่อมโยงมาถึงเรื่องของรายได้การเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับนี่เป็นภาพของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มมีความชัดเจนขึ้นได้งานทำสัญญาการงานและก็มีรายได้มีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับการรอคอยต่างๆก็จะมีความสมหวังนะครับมีรายได้มีการเงินที่ดีขึ้นเริ่มต้นอาจจะไม่หวือหวาแต่ว่ามีความมั่นคงค่อยเป็นค่อยไปก็จะ ดีขึ้น เรื่อยๆนะครับ ประการต่อมามาดูเรื่องที่สามนั่นคือเรื่องความรักนะครับเส้นทางความรักเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็นสองดาบนะครับสองดาบคือการสื่อสารการติดต่อ ข้อตกลง ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับ อาจจะมีระยะห่าง ในการสื่อสาร แต่ก็จะมีความรวดเร็วในการสื่อสารมากเป็นพิเศษด้วย โดยเฉพาะประเด็นของความรักนะครับ ต้องรอบคอบ ต้องหนักแน่น ต้องใจเย็นๆนะครับ ในเรื่องของการตกลงทั้งหลายทั้งปวง อาจจะมีความขัดแย้งได้ง่าย มีความไม่เข้าใจกันได้ง่าย หรือไม่ก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายในการสื่อสารนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีคนรักอยู่แดนไกลนะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องความรักนะครับ เป็นเรื่องเงินเงินทองทองดีขึ้นนะครับ แปดเหรียญ สถานะ สภาพ การเงิน ในครอบครัวนะครับ ก็จะเด่นชัดขึ้น มีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับ การงานดี รายได้เข้ามางานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่มีทักษะความสามารถต่างๆเข้ามาเป็นตัวแปร ก็จะทำให้สถานะการเงินของชาวราศีสิงห์ภายในครอบครัวเด่นขึ้นดีขึ้นนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่ส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับ เป็นราชินี เหรียญนะครับ อันนี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุภาพสตรีชาวราศีสิงห์นะครับ ก็จะ มั่นคง มีความรักที่มั่นคงขึ้น มีการเงินที่ดีขึ้น ทรัพย์สินรายได้มีความสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามานะครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงความมั่งคั่งความร่ำรวยความสมบูรณ์ความเข้าใจก็จะตามมานะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สี่นั่นคือเรื่องของอุปสรรคมีอะไรไหมทิศทางแนวชีวิตเป็นอย่างไร แก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ โอกาสมีหรือไม่มาดูกันนะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง นั่นคือ Temperance Temperance คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะมี ช่วงเวลาที่คลี่คลายได้นะครับ เหมือนกับว่าท่านจะมีสายน้ำมาพัดพาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำ เกี่ยวกับแม่น้ำเกี่ยวกับความเย็นนะครับ ก็จะเด่นเป็นพิเศษด้วยชีวิตของชาวราศีสิงห์ก็จะพบการเปลี่ยนแปลงมีงานมีเงินมีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น Star นั่นก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ Temperance ตามมาด้วย Star ก็อาจจะเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะครับ คือเปลี่ยนแปลงและแก้ไขเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีขึ้น อาจจะเจออุปสรรคจนอาจจะไป หาทางออกไม่เจอสุดท้ายก็มีการเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ก็แนวทางชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นกว่าเดิม พบกับอนาคต พบกับความเปลี่ยนแปลงที่ ดีขึ้นนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามเรื่องของแนวทางอุปสรรคนะครับเป็นสิบเหรียญสิบเหรียญก็คือภาพรวมที่ดีมาก แก้ไขปัญหาได้การงานก็จะมีการจัดการมีการวางแผนเป็นระบบมีการทำงานที่ดีขึ้นไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับดีมากด้วยและการเงินนะครับก็จะมีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาด้วยผลประกอบการกำไรรายได้มั่นคงขึ้นรับเงินก้อนเข้ามาด้วยนะครับตามมาด้วยคำว่าความรักด้วยอยู่ในองค์ประกอบตรงนี้เข้าใจครอบครัวสมบูรณ์มีทายาทมีความสัมพันธ์ที่ดี มีสิ่งที่จะมาผูก เขาเรียกว่าเป็นสายใยของความเข้าใจที่ดีต่อกันเติมเต็มความสมบูรณ์ทำให้ชีวิตของชาวราศีสิงห์นะครับพบกับความมั่นคงได้ครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำ พยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเป็นสามดาบนะครับก็ ต้องระวังนะครับการสื่อสารใดๆก็ตามการตัดสินใจอาจจะมีความไม่เข้าใจกันได้ง่าย มีความคลาดเคลื่อนได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆมีเหตุมีผลระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งตามมาด้วยนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่า สรุปดวงคนราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับการงานของท่านนะครับ ก็มีโอกาสในการที่จะผ่านอุปสรรคมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีคนชี้แนะมีคนบอกทางมีบุญกุศลส่งเสริมแต่อย่างไรก็ตามนะครับงานของท่านอาจจะมีปัญหาถ้าไม่รอบคอบรับงานทำสัญญาเจรจาต่างๆเหล่านี้ต้อง ตรวจสอบดีๆนะครับป้องกันข้อผิดพลาดเพราะว่าอาจจะมีปัญหาทำให้เกิดความยุ่งยากในภายหลังได้นะครับเส้นทางการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นตามมานะครับมีรายได้มีงานมีเงินมีความสัมพันธ์ต่อกันสิ่งเหล่านี้ก็จะพัฒนาต่อไปนะครับทำให้โอกาสของท่านก็จะเปิดกว้างขึ้นในการที่จะพัฒนาตัวเองสร้างความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาต่างๆก้าวไปสู่จุดของความลงตัวได้มีงานที่จัดการเป็นระบบมากขึ้นมีความมั่นคงต่อไปมีรายได้ที่มั่นคงขึ้นรับเงินก้อนจำนวนมากๆเข้ามาบริหารจัดการดูแลและมีความรักที่ลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องรอบคอบการติดต่อการเจรจาใดๆก็ตามต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนอาจจะมีข้อผิดพลาดอาจจะมีความไม่เข้าใจอาจจะมีความ ขัดแย้งกันได้ง่ายด้วยนะครับก็ต้องใจเย็นๆด้วยตรวจสอบเรียนรู้และท่านจะพบกับความสำเร็จความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับ เอาละครับก็พยากรณ์บอกเล่าเรื่องราวของดวงคนราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนมาครบ ทั้งเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านพบกับความสำเร็จพบกับความสมบูรณ์สมหวังมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพดีนะครับสวัสดีครับ